ค่ะ คุณหมอคะ คนไข้มีการเจ็บแน่นหน้าอกมาค่ะ หายใจไม่สะดวก ตอนนี้ไม่รู้สึกตัวค่ะ
เช็คประวัติการรักษาของคนไข้ด้วย
คุณหมอมาแล้ว คุณพ่อฉันเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วครับ แต่เราคงต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าคนไข้มีภาวะหัวใจโตและตีบ ซึ่งอาการจะกำเริบขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ โดยเฉพาะเวลาที่ตกใจและโกรธ ดังนั้นเราไม่ควรปล่อยให้คนไข้อยู่ในภาวะของความตระหนกหรือว่าเครียดบ่อยๆนะครับ
แล้วคนไข้จะออกจากห้องนี้ได้เมื่อไหร่คะ
ก็ทันทีที่ฟื้นนะครับ หมอขอตัวก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ